อ่านุ่มฮ่มนี่พี่น้องเพิ่นใจดีเพิ่นมาหามาเห็นแล้วเพิ่นก็ลักที่ซื้อห่มกับบาดเนื้อพี่น้องเอ้ยโอ้อ้บุญยังมีอันพี่น้องมีเอื้อยเพิ่นกับอายเพิ่นใจดีให้นั่งน้ําจบ่นึกบ่ฟันว่าเพิ่นสิให้นั่งลุดนะไดใจแฮงอยู่องปลาแดเนาะ Yêu cãi bàn chẳng xíu nào cái cắn nhúc Bước Nhúc, nhúc thằng na này con Ờ nhúc, nhúc thằng na con bỏ, oh, phí nô bơm สิ้นรถน้องหุ่มกับเบาเนื้อแตกตามทางได้แล้วโอ้ยตอนนี้ก็บสี่มงแล้วนี่บึ้งบ้าเจนเป็นจัดนี่เห็ดจะได้บ่านี่น้องหุ่มหอดบนน้อเดี๋ยวนี้บนพอดีอยูวนานันเดพอดีใกล้บ้านเดใกล้ซุ้มซนเดเศรษฐาได้เดี๋ยวนี้ป้าเดือดจะได้จะได้ยางบอนี่ ตาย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 โอ้สุกสวยเช้ยเห็นจะไรบ้านอ้หนาวเนาะหนาวกันหนาวเด้อตีนเลดก็แตกอีกโอ้ยเนาะจังแม็นเทวดาผมเป็นใจเนาะเทวดาผู้สวยเนี่ยโอ้ยเป็นจะไรบ้านโอ้ตกใจผัว nhang quá đi, huy đấy, nó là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  nó nó là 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 nó โอ้เทวดาตั้งใจดำรงกับน้องหุงกับบ่อเหนือเนาะเบิ่งเครื่องกันหลายเครื่องกันหนักอีกกึกยูล็อีกวาตายนี่ก็มีอันนี้โอ้สหาฮอดบ้านคน้ก็บ่เนาะโอ้แงู้

น้องห่มเลยพี่น้องเพิ่นใจดีเพิ่นมามาเห็นแล้วเพิ่นก็อยากสิช่วยน้องห่มกับบาดเนื้อพี่น้องเอ้โอ้อ้บุญยังมีอันพี่น้อง่นะีมีเอื้อยเพิ่นกับอายเพิ่นใจดีให้นั่งรถน้จบ่นึกบ่ันาว่าเพิ่นสิ้นั่งรถน้ใจฮ u không ba dance nó u cây bàn chắc si nè cái cân nhúc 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 con ของาะไรปิดซึ่อเหรอติดไหม Eu tenho que ele está 嗯。

ขอบใจขอบใจเดี๋ยวนี่ระเบิดฟขึ้นเสาเขาหยเป็นก็ได้อ่าโดูกะได้ก็ต้องขอบใจเอ้อหลายเด้ออ่าให้ขอบใจหลาย้นี่นี่ไงขอบใจไรไร้ไอ้บุญมีนะซื้อบุญมีนะปานอุดอมโอ้ยมึงหุ่นกันบวนั่นแหละโอ้เราไปนอกเลยการดีใจเราไปส่งกาแฟ เลี้ลยลูกกินมังไส้ได้ยอ๋อโดยโดยกาดีใจนะน้ำมุมน้อแมลอะลรดีใจลายอนาเพื่อนสีสวยบ้านเนืยนน้ำมุมน้อเมลอะไรบ่มีเพื่อนกะการชิบห่อนดอกโอ้ห่อนแล้วเดี๋ยวนี้น้าก็ยังอยู่บนเก่าพันเลยแม่นตั้งแต่นั้นห่อนนี่กับมันเมลเท่าไรเจ้าเจ้าหน้ากัมาลุกมาเที่ยวเดินเนอะกันอุดมน่ะโอเคเคได้ได้เคยไปปกติอยูย่เท่านั้นน่ะ โอ้ดีใจจริงเฮาเกากเข้าใจหลายๆอดีใจจะไปใส่ตอสิไปนั่นบ่ใส่เอานั่นน้มันจักได้ๆแล้วพอดีน้องก็ขอให้อ้ายอันเดินทางปลอดภัยเด้ออสดว่า FC ได้พี่น้องดีใจดีใจโอ้ดีใจเดโอเคโอเคอเด้ออให้อันนเดินทางปลอดภัยยปงแล้วก็มีเงินมีค โอเคเอาก็ใจรลายอาเดินทางคนไทเดอรวนน้าพบกันไงพี่น้องไงกะบนนึกบนฝันเนาะพี่น้องไงบอเนือเองกับับน้องุ่มนาะกไปกัพอดีตีนแตกเนาะตีนแตกตามทางเลยกะคือว่าแหละซุมซนมันก็อยู่ไก่จากอ่ตีนมันแตกเนาะบอเนือเองกับบเซตจ้งใดมีแต่ผ่านน้องมันยูเนูมาเลยก พอดีเพื terror, ่อนมาเห็นเนาะเพื่อนมาเห็นเพื่อนกะอ่าโดยความแบบอาจจะเป็นยอนว่าเพื่อนเคยติดเห็นบอลเนื้อเนาะเพื่อนว่าเป็นเอฟซีบอลเนื้อคือกันเนาะเพื่อนก็เลยว่าสวยบอลเนื้อเนาะงฟีฟีเพื่อนว่าเนาะบปลอาอีกอย่างหลายเพื่อนว่าแต่ที่ให้อ่าเงินเล็กน้อยให้เพื่อนเพื่อนกับเอล่าเนาะบอลเนื้อเองกะน้องฮุ้มกับผู้เสียเจังไหนน้องฮุ่มเนาะยอันบอกโดยแม่ได้กับดิกองค์วิจัยกับกับทว่า โชคดีเนาะโชคใหก้กะอยู่ในคาวามโชคดีกะยังมีพี่น้องเพื่อนโวยเรือเนาะจนหอดนี้ได้โอ้ก็ไกลเติบได้ตั้งแต่แตันหนึ่งรถเพเนาะตีนแตกที่มากประมาณสามสิบกิโลนี่แหละหอดอยู่ในตรงเมืองแต่ตัวแขวงมีพี่น้องน,นี้ก็มืดคำ่ำนะแต่ว่าบม่มีเพื่อนกะ คือสิพาการยู่ดอกมาฮอดนี่เนาะโอ้ก็เดี๋ยวดีใจแข่งพี่น้องเไยการยังยังได้การต้องขอบคุณพวกขอบใจเพื่อนอีกครั้งหนึ่งเนาะจะมาพาเพื่อนได้กลับมาเบิ้งโอ้ใช่โอ้โบมีเพลินเนาะเดี๋ยวนี้หอกากโบ่รอดยันสีมะฮอดใสสูดเนาะเพราะว่าเพราะว่าโบมีบ้านเด้เนาะมันอยู่ใกล้บ้าน เออฉะนั้นก็คือว่าแหละอบอลเนื้อเองก็ต้องขอบคุณเขาเข้าใจเพื่อนหลายๆเนาะแต่วา่าหากว่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปของบอลเนื้อแล้วุ้มในครั้งนี้ก็ขอให้พรให้เพิ่นอีกครั้งหนึง่งให้เพิ่นมีความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้าในชีวิตส่วนตัวและครอบครัวของเพื่นอนอ่า โดยน้องกับเาเนื้อกะบู้ซีเฮ็ดจังไดนผมมีอย่างตอบแทนเพิ่นกะอยากตอบแทนเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นกะบ่เอาเนาะเพิ่นกะว่าบ่เอาอ่เส้นเรือแบบไฮล่าแล้วเพิ่นว่าเนาะเส้นเรือล่าเส้นเรือฟรีอ่ากเดี๋ยวดีใจบ่แม่นว่ามหัอดแข่งแล้วกัยังสิได้เอารถไปซอกแป้งอยู่เพราะว่าลายหานเพิ่นกัปิดเนาะแนาะหานเพิ่นกัปิดก่อนมีนำอีกโอ้ บัวสิไปน่าให้เพิ่นแปงอยู่ใส่ต์้มวันนี้กันแต่วันนี้ก็บพอดีอยากกินข้าวเนาะน้องหุ้มเพิ่นแต่ว่าอยากกินข้าวแห้งเพิ่นบ่ได้กินข้าวสวยเนาะเพิ่นก็เข้าไปอยู่ในร้านน่ะนี่ก็อยู่ลังบะนเนียนแต่ทเป็นร้นานอาหารเนาะที่เพิ่นร้านอาหารตามสั่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยก็สิเข้าไปหาน้หนุ่มเพิ่นเนาะว่าน้หนุ่มเพิ่นสั่งอีหยังแน่

เขียวหว้าเขียวหวหนาวได้บ่มนละโอ้เนาะอยากกินข <laughs> <h ung> ah ้าวเนาะมือยากกินข้าวได้ตนวยบ่ได้กินแม่เนาะโอ้สั่งยังล่ะฮะมันกาเ้ขามันไก่กับหยังแดเปียกสดน้อ นะฮู้เอาเปียกเอ่อไอบ่นอเอานไก่เดอันนี้ก็เป็นร้านประจําเด้เนาะได้มากินนี่ก็จักเทื่อล2 3เทื่อเนาะ2 3ครั้งอยู่เมืองไสอุดมไนากว่าเนาะกว่าอยู่บ้านเฮาเด้อยู่บ้านเฮาก็ยังบ่ค่อยน่าปานบ่ว่า อันภูใจดีเพื่อนไปฮอดแส่แล้วเนาะเพราะว่าเพื่อนว่าิี่บรอยูอุรมไสเลยเนาะเพื่อนว่าสี่อันไป่าบกแก้วเหม่นบอกเพื่อนว่าสิไปบกแก้วเพิ่นเลยเด้ยเพิ่นจะไป่อเลยเพื่อนบ่ไ้นอนพักที่ว่าเพื่อนนอนพักแล้วก็สิพาเพื่อนไปกินข้าวน้ากันเนาะเพราะเสียดายเพื่อนฟาวเนาะ คมมเคยทำมันยั <laughs> งเพื่อนก,กับทำบุรีเพื่อนเฝ้าเนี่ยเพื่อนยักทางเพื่อนกันยังไกลเนี่ยเด้อ๋อเถอดีใจดีใจแต่บมมีเพื่อนกับือสิบุหอดนี่เนาะโอเพื่อนกับว่าเป็นเอฟซีเด้เห็นว่าเคยเห็นอ๋อเพื่อนกันยังจือเด้เนาะเพื่อนไปดำลังเด้ได้ เพิ่นเห็นห้อยยูรถไปทางหนา้าทางหน้าแล้วเพิ่นก็เลยว่าจอดป้าบ่เน,นื้นอก็ยังงงอยู่อ่ะไคจอดอยู่เห็นไปเห็นมา,ามนเพิ่นว่าอ้าวเอารถขึ้นเอารถขึ้นสิไปเมืองไทยวะเพื่อนว่าเออเถอะจริงใจดีอะเว้ยบ่เนื้อกับต้นน้องเม,มือ่อที้แรกก็คิดว่าโชคให้เนาะโชกหายที่ตีนรถแต,ตก <c oughs> แต่สุดทา้ายก็ยังมีโชคดีเดยที่ว่าเพิ่นช่วย โอ้เด็กเข้ามาละเขามาันไก่คือเกาบบเนื้อกันเลยเนี่ยข้าวหนุ่มมาอะไรเด็บกบับวขอาแบัวข้าอันนั้นอะก่นอ,กอนต้นดอกต้นนี้ฮโอ้เด็กข้องห้องมันเป็นข้าวเปียกข้าวเปียกอย่างข้าวเปียกไก่บ่ กบปียกมูกบมาพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับบาเนื้อกับน้องห่มเด้อกินข้าวกินข้าวนกันเด้อพี่น้องกินข้าวแรงพี่น้องเอ้ยโอ้กินข้าวกับมีความสุขเนาะเพราะว่าเพิ่นช่วยเอาเด้ถ้าเพิ่นบ่่วยนี่โอ้ยันสิให้ตามทางแล้วบ่ดอกนี่นี้เนาะบ่ฮอดเทื่อเด โอ้ยันสิฮอดอ่าเทียงคืนบ่ได้เนาะเพราะว่าตั้งแต่นั้นมาก็ประมาณ30กว่ากิโลเด้จึงจะมาฮอดอยู่เมืองไสเพิ่นก็เจดีแห้งโอ้เอาอีหยังให้เพิ่นก็บ่เอานสิให้ค่าน้ํารถน้ํารถน้ํามันรถเพิ่นเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นว่าปฏิเสธบ่อยากเอาเพิ่นว่า าเพิ <g binary> ่นอายุว่าห้าปีมิงกันนูเนาะเพิ่นรู้ว่าห้าไปผ่าตัดอูเพิ่นก็จึงว่าบ่ให้เพิ่นเลียวว่าบ่เอามันจะจบคลิปเนาะพี่น้องเองบ้านเนี้อกลขอกำลังใจเนาะจากพี่น้องเอฟซีเฮา ที่ที่ตามทุกทุกคนเด้อเนาะว่าได้เบิ่งได้ชมคลิปของบาลเนื้อนะน้องหุ้มแล้วกะอย่าลืมเนาะ,ะส่วนเป็นกำลังใจส่งแห้งใจมาให้น้องฮุ้มเปนแน,น่เนาะน้องหุ้มเพป็นกะจะได้เดินทางไปผักพาตัดแฮร่อยเนาะพี่น้องเลยหรือว่าจะได้พาตัดบ่หรือว่าได้พาตัดนั่นกะยัง บุญอูเทอร์เนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้จังไดกะต้องได้ไปเนาะกะต้องได้ไปพนะี่น้อยจะบริว่าสศีได้พาตัดบมหรือว่าหรือว่าบบได้พาตัดเนาะแล้วก็มันมีลายสาเหตุอันนึงอาศัย้อนว่าโบฟาตัดยนะ้อนว่าฟาตัดบบได้เนาะอันสาเหตุสองอาศีย โบภาพตัดได้ก็ย้อนมาเงินโบพอเงินโบพอจริงๆนอกจากสิ่งรดิพาตัดเนาะถ้าเงินพอกับสิ่รดิพาตัดอยู่อ่าได้ๆก็ขอก็ลังใจให้อ่านณาฮุ่มพันแด่พี่น้องเลยอ่าเพราะว่าให้น้องหุ่มเพันมีกำลังใจให้น้องหุ่มพันได้ภาตัดให้หายไวๆเนาะประวัตน้องหุ่มพันกับอยู่ทุกวันนี้กับ ค่าบ๊สบายเนาะแบบว่าบ๊สบายใจเนาะน้ำหนักฮะลดลงเนาะออแบบจอยเนีอ่าบูชิดจังไหนกับน้องเพื่อนน้องน้องเพื่อนกับมาโขอตลอดน้องบอลเนื้อกับผมีเงินบูชีสวยเพิ่นใดๆกับมีแต่ว่าสีสวยเพิ่นพาเพิ่นไปฮันแหละเนาะอ่าสีพาเพิ่นไปสุดความสามารถของบอลเนื้อฮัแหละ เป็นไงกัคือว่าเลยขอกำลังใจจากพี่จากน้องเฮาส่งมาให้น้องมุ่มเพิ่อนหลายๆเด้อพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้อ่าน้องมุ่มบอลเนื้อกัสดซลามระจัจจพี่น้องเขา,า,าไปก่อนเนาะอ่าเป็นไงกัให้พี่น้องเขาติดตามเบิ่งอ่าคลิปต่อรไปเนาะอ่าเป็นจังไง กะจะได้กับก่อนเนาะไปซอกที่นอนก่อนพี่น้องเลยกะสุดท้ายน,นี้กะคอยพอด้พี่น้องเฮาที่ว่าได้เบิ่งได้ชมคลิปของอน้องมิ้งบอลนี่แหละกะให้พี่น้องเฮาจงอยู่ดีมีสุขเนขขาะสุขภาพแข็งแรงประสบผลิตนหน้าที่การงานร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเลย